<laughs> ช่วยยกไปแล้วอันนึงนะคะแม่สายกแล้วนะ ไม่ได้เอาเปรียบเพื่อนนะคะ เรายกมุ้งลวดแล้ว
เดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาจัดใหม่
เราแม่สาช่วยยกมุ้งลวดอันนี้แล้วนะคะแม่สายกมุ้งลวด2บาน ยกคนเดียวเลย มุ้งลวด2บาน แม่สายกคนเดียวเลยนะเนี่ย อันเนี้ยเป็นบานกระจก ช่างวายกกับเมีย ทำงาน ไม่ค่อยอะไรเลย ทำเหมือนหนัก บานเดียวยก2คนดู เรานี่ยกบานยก2บานทีเดียวคนเดียว <laughs> หยอกกันนะเพื่อนกันค่ะ เรายกทีละ2บานยังได้เนี่ย2คนยกบานเดียว <laughs> มันหนักมันหนัก เอาไว้คนละฝั่งไหม เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันมีหูจับมันมีที่จับไงมันก็เลย ต้องวางเป็นแบบนั้น ซื้อมาแล้วนะคะ เป็นบาน มันจะเป็นบานแหวกกลาง ให้เราไปเอาไอ้ตัวรองมาไหม มันมีตัวรองนะมันเป็นยางที่ตรงนั้นไงเธอทำอะไร ให้เราเอามาไหม
อันไหน
ไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวตรงนั้นในห้องนั้น สีน้ำตาลสีดำๆโฟมอะไรพวกนี้ ไม่ต้องเอามาหรอ
ให้เมียมันแจกครับ เดี๋ยวกระจกมา
อ๋อ จะเป็นกำลังใจให้เอง <laughs> รีวิวกางเกงช้าง น้ำหนัก70กิโลใส่ได้ นี่ไม่ได้บูลลี่เพื่อนนะ <laughs> น้ำหนัก70กิโลใส่ได้นะคะกางเกงช้างนะ <laughs> อันนี้จ้างช่างคนเดียวนะ เมียช่างไม่ได้คิดค่าจ้างเลย <laughs> ฟรี ทำงานฟรี
เอาแล้วบอก นอนตึกตัวน่ะ
มันก็นอนได้อันนึง เอามานอนทับได้อันนึงก็ตรงฝั่งที่มันไม่มีมือจับ ต้องหมุน
มีส่ง ไว้
มีสองข้างเลยดิ ก็นอนได้อันนึงเนาะ ทำอะไรก็ทำไปเลย ทำเหมือนบ้านตัวเอง อันนั้นก็
ตรงนี้
จะวางไว้นี่ได้ป่ะ
เก่ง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  นี่ลองยกดูบานนั้นอ่ะดูอันนั้นน่ะยกดู
อะไร
เรายกคนเดียวอ่ะดู
มันรวดแล้ว
เออใช่เรายกคนเดียวได้พวกเธอนี่ต้องหาบ
โดนหลอก
<laughs> เรายกคนเดียวได้
มันเบา ตังติด โอ้โห
ไม่รู้อะไรมัน พร้อมปฏิบัติงานนะคะ เจ้าพร้อมบ่ พร้อมมาก ฮ้อน
ก็ยังเหลืออยู่
หาเหล็ก เหล็กอยู่เฮือนก็มีอยู่ไปเบิ่ง เหล็กน้อย นั่นน่ะน่ะกกตีนเป็ดน่ะได้อยู่แมงบง
มันยังตัดทิมจ้ะ
แต่ดอกมันเป็นพิษ
นี่
ปล่อยไว้เถอะ
ตัดทีมเพิ่มมีกาเข้าไปคือ มีกาเข้าไปคือ
จริง
ยาแมงบงแต่ว่ามาตัด
ว่าน่าจะว่าเลย
กินแล้วบ่เขา กินข้าวแล้วบ่
ข้าวก็จะเช้าแล้ว
นี่เด้นี่ ปิ้งซีนเค็ม <laughs> กินไหมปิ้งซีนเค็มมันเหรอ เอาก็มาถามว่าเรามากินข้าวอยู่บ่
ตัดทิมแต่เดี๋ยวนี้แล้วก็มาตัดอันนั้น ว่าเฮา อันเด็กโตต้าโดดเนาะ
อืม อาร์ต เบิ้ง
คนมาเข้าเฮิร์นหรือตัดเอา
ป๊าดลงรถก็ละไม่ได้ มองอยู่ก็กว้างกว้างเลย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวติดประตูนี่จะไม่ได้เข้ามานะ
แดดเด็ก ฮ้อน
ฮ้อนเถิง เอาเล็กไปตาแดด
ขึ้นคนเดียวเอาลงคนเดียว แบ่งอยู่เฮิร์นจ้ะ
อยู่ ช่างขนเหล็ก คลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณแม่ยานขอบคุณพี่แนน ขอบคุณพี่ๆ FC ขอบคุณป้านาย ขอบคุณพี่พะเยา ขอบคุณ ทุกคนที่เติมกำลังใจให้แม่สานะคะ พรุ่งนี้เราก็จะเริ่มงานทำประตูกัน พรุ่งนี้ใช่ไหมช่างวา พรุ่งนี้เริ่มงานได้ใช่ไหม
ไม่รับประกันแต่ว่าจะมา
ไม่รับประกันแต่ว่าช่างวามาอยู่ เอาช่างวาเป็นตัวประกันแล้วกันค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะเริ่มงานทำประตูกันนะคะ ที่ช่างวาไม่รับประกันเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีลูกน้องไหม แต่ตัวช่างอาจจะมาอยู่ค่ะ เขาจะต้องมาทำงานอะไรของเขา ก่อนนะคะ กลัวว่าเจ้าเท่จะไม่ว่าง ยังไม่ได้คุยเท่ พรุ่งนี้เราจะเริ่มงานกันเลยนะคะ ก็จะ ตกลงแล้วก็จะทำประตูกับฝ้าก่อนนะคะ ฝ้าทำฝ้าก็คือก็จะต้องเดินสายไฟวางตามจุดอะไรให้ครบทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราจะเดินสายไฟบนฝ้าเลย ก็จะต้องซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไฟอย่างเช่นพวก ท่อ เขาจะสอดสายไฟใส่ท่อเส้นสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็โยนไว้บนฝ้านะคะ อะไรพวกนี้แหละ ก็จะดูก่อนว่าถ้าทำประตูเสร็จแล้ว แล้วก็ทำฝ้าเสร็จแล้วจะเหลือเงินเท่าไหร่ วันนี้แม่สาไปซื้อประตู 19,900 บาทนะคะ ก็ตีไป 20,000 ก็ได้ นะ ประมาณนี้แหละ ใช้จ่ายไปแล้วประมาณนี้นะคะ ค่าช่างช่างวาบอกว่า ค่าช่างค่าติดประตูนะคะ บอกว่าคิดเป็นตารางเหมือนกับการก่อฉาบอิฐทั่วไปที่เป็นตาราง คิดกันคร่าวๆเมื่อเช้าจะอยู่ที่ 3,700 กว่าค่ะแม่สาตีไปไม่เกิน 4,000 เฉพาะค่าช่างนะคะ แล้วทีนี้ก็ จะต้องซื้อ ปูนซีเมนต์ไม่รู้ว่าจะต้องซื้อไหมเพราะว่าของเรามีเหลืออยู่ตรงนี้เยอะอยู่ แต่มันเป็นปูนฉาบนะปูนก่อก็คงไม่เยอะแล้วค่ะ ก็จะต้องซื้อน่าจะซื้อทรายเพราะว่าทรายเนี่ยมันถูกกลืนไปแล้ว ทรายตรงหน้าบ้านถูกกลืนไปแล้ว ทรายก็ใช้ไม่เยอะหรอกค่ะ ถ้าเงินเหลือ ถ้าเหลือพอปูกระเบื้อง ก็อาจจะทำ แต่ถ้าเหลือไม่พอสำหรับทั้งค่าช่างแล้วก็ค่ากระเบื้องก็จะซื้อกระเบื้องมาไว้ก่อน เดี๋ยวก็เก็บค่าช่างได้ก็ให้ช่างเข้ามาทำหรือว่ายังไงต่อเหลือไม่มากยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ไลฟ์นี้คลิปนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะเป็นกำลังใจให้ช่างวาแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC พลังรักทุกท่านขอบคุณแม่ยานขอบคุณพี่หนึ่งพี่โบขอบคุณพี่โจพี่ทนาย แล้วก็ลุงเท่าขี้โม้ด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้แม่สากับพี่ดิ้งนะคะขอบคุณค่ะ